อ่ะล่าสุดเพิ่งกลับจากเกาหลีม
อืม
ครับ
ครับ
าไป fan meeting มาเป็นไงบ้างพวกเรา
ครับผมก็ก็ได้รับการต้อนรับที่เกินความคาดหมายนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากที่แฟนๆชาวเกาหลีแล้วก็แฟนๆที่ประเทศใกล้เคียงนะ
อืม ใช่ ใช่ครับผม
ที่มาหากันก็คือรู้สึกว่าเอออบอุ่นมากแล้วก็มีความสุขมากที่ได้เจอกับทุกๆคนนะครับผมก็ดีใจมาก
ครับผมก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเป็นแบบครั้งแรกเลยที่แบบว่าเราได้ไปทำการแฟนมีตติ้งที่ต่างประเทศนะครับ
ครั้งแรกเลยใช่
เออ
ผมก็ประเทศแรกก็ไปที่เกาหลีแล้วก็ประเทศต่อๆไปก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ
เอออย่างการต้อนรับเขามีอะไรมาต้อนรับเราบ้างไหมคะเป็นแบบ
อืม อืม
ค่านิยมของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบความแบบธรรมเนียมของเขาเขามีอะไรมาต้อนรับเราอะไร
อืม
ก็พอวันที่เราไปถึงใช่ไหมครับเขาก็มารอต้อนรับที่สนามบินเลยแล้วก็
ใช่ครับ
อ่ายืนรอเลยครับผมแล้วก็มีของให้มีขนมขนมของประเทศเกาหลีหรือว่าอะไรที่อ่าเขาเห็นว่าเรานั่งเครื่องมานานเนี่ยเขาก็มีอาหารรองท้องให้เรามีขนมต่างๆให้ทุกคนเลยใช่ครับ
อ่าใช่ ส่วนมากก็จะเป็นขมีขนมเป็นขนมเกาหลีแล้วก็มีพวกแมสพวกอะไรให้ด้วยไว้ใช้สำหรับเดินทางอีกหลายๆวันนะครับ
ใช่ครับ ครับ ให้ทั้งแบบให้ทั้งพวกเราแล้วก็ให้ทั้งทีมงานด้วย
เออ
ครับผมก็น่ารักมากๆครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนั้นนะเพราะว่าเราลงมาตั้งแต่เช้าเลยก็รู้สึกว่าดีใจมากครับที่ได้รับการตอบรับที่ดี
อืม ใช่ครับผม
ถือว่าอบอุ่นเนาะ
อบอุ่นครับ
ครับ ใช่
อืม
การใหญ่ตื่นเต้นไหมคะที่ได้แบบไปแฟนต่างประเทศครั้งแรก
อืม ตื่นถ้าส่วนตัวผมก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ไปแฟนมีตติ้งต่างประเทศครับผมแล้วก็
เป็นมาก ใช่ ครับ
ผมตื่นเต้นทุกครั้งอยู่แล้วเวลาที่ได้เจอแบบแฟนๆหลากหลายแบบว่าหลากหลายประเทศหลากหลายเชื้อชาติแบบ
เออ
เวลาเราไปแต่ละที่เราก็จะได้เห็นแบบวัฒนธรรมที่แตกต่างกันเนี่ยครับผมก็
ใช่
enjoy กับการไปแฟนมีตติ้งต่างประเทศมากๆครับ
ครับ
เรามีโชว์อะไรไว้ให้เขาเป็นพิเศษ
อืม
ก็ที่พิเศษสุดๆก็ร้องเพลงเกาหลีครับ
อืม
เออ
อ่าใช่ใช่
ที่พวกเราร้องเพลงเกาหลีกันแต่ก็อาจจะมีร้องผิดๆถูกๆบ้าง
ใช่ครับเราเตรียมเพลง อะไรคุณร้องผิดหรือเปล่าคนอื่นเขาร้องกันถูกคุณร้องผิดคนเดียวหรือเปล่าแหม
อะไรบ้าง เอ่ออาจจะเป็นผมแล้วกันครับที่ร้องผิดบ้างแต่ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นครับเวลาได้เจอแล้วก็ที่เราซ้อมมานั้นแล้วนะซ้อมมาเยอะแล้วแต่พอออกไปร้องจริงบนเวทีก็ตื่นเต้นอยู่ดี
<laughs> อืม ใช่
อะไรเงี้ยครับ
ครับ
แฟนๆเซอร์ไพรส์ไหมคะกับ
กับ
พิเศษที่เราเตรียมไว้
อืมก็
ก็
ไม่รู้ว่าเซอร์ไพรส์ไหมแต่ว่าเขาก็ดูแบบว่า enjoy เวลาที่เราร้องไงเขาก็แบบเย้เย้นะฮะแล้วก็แบบโอเคเราก็มีพลังร้องต่อไป
enjoy ครับ ครับ ใช่ครับ
enjoy ไปด้วยกันฮะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
cheer up แหละเขาก็ cheer up เราครับ
จะ อืม
เออ
ใช่ครับครับผมเขาก็
นะ
อ่ะอย่างนี้มันต้องเป็นมาตรฐานไหมคะถ้าไป
เข้าใจ
อืม
ต่างประเทศอื่นก็อาจจะต้องร้องเพลงของประเทศนั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ต้องดูก่อน
ผมก็ว่างั้น <laughs> ดีครับต้องดูโอกาสครับดูโอกาส
แต่ก็แต่เราก็พยายามอยากจะทำให้แบบแต่ละแฟนมีตติ้งก็คือมีความพิเศษแตกต่างกันไปไงครับผมใช่
ครับ
แผนเออ
อืม
แผนจะไปประเทศไหน
อ่าก็
ก็แผนแผนคร่าวๆนะครับผมก็จะมีซีนิวไปเกาไปเวียดนามใช่ไหมครับ
ตอนนี้ที่มี ไปเวียดนามครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีพวกเราไปญี่ปุ่นด้วยกันหกคนครับ
พวกเรา ใช่ครับ ช่วงปลายเดือนตุลาครับ
อืม
อืม ก็
เขาให้บอกหรือยังฮะ
อ่าบอกไม่ได้
อืมไม่เป็นไรฮะ
อ่ะบอก
บอกอะไรก็ได้ฮะ
ครับ
อืมโอเค
ครับ
เอออ่ะก็ถือว่าปีนี้ก็ก็ทัวร์แบบ
อืม
ทั่วโลกเนาะทั่วโลกไหม
ผมอืม
โอ้โหก็หวังว่าจะได้ไปทั่วโลกครับ
<laughs> ไม่ทั่วโลกครับแต่ถ้า
ครับผมก็เริ่มต้นก่อนใช่ครับ
ใช่ก็อยากจะไปหาแฟนๆทุกๆประเทศเลยครับ
ครับผม
อืม
อ่ะถามว่าอย่างอย่างไปที่นู่นนอกจาก
อืม
fan meeting แล้วมีไปเที่ยวไหนกันเป็นพิเศษไหมคะ
อืมก็
ก็มีไปสวนสนุก
มีไปสวนสนุกด้วย Lotte World นะครับผมแล้วก็มีไปทานปิ้งย่างเนื้อย่างหมูย่างกันครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมทาง
อืม
ทางเอ่อทางทีมงานของที่นู่นนะครับก็พาเราไปเลี้ยงดีมากครับกลับมาก็คืออิ่มอิ่มทุกคนเลย
ใช่
ครับ
แบบแฟนๆก็แบบทักกันว่าแบบแต่ละคนก็คือดูหน้าแบบอิ่มขึ้นนะดูแบบว่ามีน้ำ
เจ๊
ใช่
มีนวลขึ้นไปทำแบบอยู่ที่นู่นอาหารน่าจะอร่อยแหละนี่ครับ
เออ เออ
ครับผม
กลับมาแบบอุดมสมบูรณ์กันเชียว
ใช่
ชอบไหมคะที่นู่นถ้ามีโอกาสอยากไปด้วยกัน
อืม อ่าอยากอยากไปอีกครับผมชอบมากๆครับชอบทั้งอาหารทั้งแบบบรรยากาศรอบๆก็คือ
อยากไปอีกครับ
enjoy ครับ
ครับ
อืม